สวัสดีค่ะ อยู่กับแต้วในรายการ Betagro Talk ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในการแข่งขันกอล์ฟระดับโลกค่ะ Honda LPGA Thailand ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ปีนี้เบทาโกรเราก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขันค่ะ และปีนี้ค่ะมีโปรกอล์ฟหญิงไทยนะคะ เข้าร่วมมากถึง สิบสอง คนเลยค่ะ แน่นอนว่าต้องมีโปรโม โปรเม และโปรแจนค่ะ Global Brand Ambassador ของเบทาโกรก็เข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในงานแล้วค่ะ อลังการมากเลยค่ะ เดี๋ยวแต้วขอไปตามหาแขกรับเชิญคนพิเศษที่แต้วนัดไว้ก่อนนะคะ เอ๊ะอยู่ไหนนี่นะ โอ้ยอยู่นู่นค่ะ ไปค่ะ
ใช
สวัสดี่ค่ะ โปรเชอรี่ โปรแอร์
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้อง
โอ้โ
ะ
แต้ว
หตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ วันนี้อยากให้โปรเชอรี่ โปรแอร์ช่วยเป็นไกด์แนะนำงานกอล์ฟวันนี้ให้เราแบบฟังหน่อยนะคะ
เริ่มจากตอนนี้เลยค่ะ เราอยู่ใกล้ๆหลุมหนึ่งมาดู tee off กันนะเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเขาจะมีนักกอล์ฟมา tee off ตรงนี้กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีสาม
อ๋อ
player
ค่ะ
ค่ะ
จริง ๆ เขามีกี่หลุมเหรอคะ
ตีสิบแปดหลุมค่ะแล้วก็
ตีสิบแปดหลุม
tee off หลุมหนึ่งกับหลุมสิบ
อืม
จะมีอ่าถ่ายทอดสดตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้ด้วยค่ะ
อาที่มีจออยู่ข้างๆ
ถ้าเกิดใครเหนื่อย ใช
ตรงนี้
ใช่
่
ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีพวก
ถ้าเกิด
live score บอกว่า
ใช
อืม
แบบต่อนนี้ใครนำกอล์ฟนี่ใครสกอร์น้อยที่สุดชนะนะคะ เล่นสี่วันค่ะ
โอ้โฮ
ใช่ แข่งกันสี่วัน
ใช่
สนามเดิม tee off สนามเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งหลุม
เปลี่ยนหลุมเฉยๆ
อ
ใช
อืม บางที
ืม
่
tee off ก็ tee box เลื่อนนิดหน่อย
ค่ะ แต่ละหลุมอยู่ใกล้ ๆ กันไหมคะ
ไม่ค่ะ ก็คือถ้าเกิดเรารักใครชอบใครเราก็สามารถเดินตามได้เลย
ต้อง เดินตามดูนะคะ
อืม
ใช่
มันระยะทางประมาณเท่าไรคะ
ประมาณห้าถึงหกโลอ่ะถ้า
ห้าถึงหกโล
แต่คนแต่ถ้าเป็นคนคนเดินดูอาจจะ
ถ้า จะอาจจะกว้างกว่า
กว้างใช่เดินรอบๆก็
อืม
ใช
อาจจะสักหกเจ็ด
่
ไม่ได้แปลว่าทั้งนักกีฬาทั้งคนอยากมาเชียร์
โล
ก็ต้องแข็งแรงถูกต้อง
ก็ต้องแข็งแรง กีฬาพวกนี้นี่นอกจากแบบใช้สมาธิ skill อื่น ๆ ที่คิดว่าต้องมีอีกไหมคะ
ร่างกายเราก็ต้องทำเนาะแล้วก็แบบวินัยอะไรอย่างนี้เราก็ต้องมี
ใช่ร่างกายแข็งแรง
อืม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างก็ต้องเรื่องอาหารด้วย
ใช่
ต้องกินอาหารที่
มี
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 ประโยชน์
ประโยชน์มี
ประโยชน์ใช่แล้ว
ใช่
คุณภาพ
แบบโปรตีนถึงอย่าง
ก็แบบ
และปกติโปรทั้งสองท่านเลือกเป็นอาหาร
เงี้ยค่ะ แน่นอน
แน่นอนเบทาโก
<laughs> เบทาโก
จากเบทาโกรเอสพี
แน่นอนค่ะ
แอล นะคะ
โอ้โห
ใช่
ว่าแล้ว
ของคุณภาพค่ะ
โปรเชอรี่พูดถึงอาหารขึ้นมานี่ท้องร้องได้กลิ่นเลยค่ะ
เราได้กลิ่นเลยไหมคะ ได้กลิ่นจากบูธเบทาโกรเลย
แอบเห็นอยู่ทางนู้นเหมือนกัน
ใช่
เราไปกัน
ใช่
ไป
ได้ไหมคะ
บูธใหญ่มาก
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปดูกันค่ะ
นี้กับอันนี้
อุ้ยมีจอตรงนั้นด้วย เขากำลังทำอะไรอยู่อะคะ
กำลังจะพัตต์อยู่บนกรีนเวลาคนเขากำลังจะตีอะค่ะนักกอล์ฟเขาจะไม่ส่งเสียงกันเขาจะเงียบๆปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ใช่ อืม อืม
ก่อนเข้าสนาม
เก็บความรู้
ใช่
ใช่
ถึงว่าแต่ละทีมแต่ละที่มันจะต้องห่างๆกัน
นักกอล์ฟต้องใช้สมาธินิดนึง
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีอะคะ
นี่เลยค่ะที่ Sponsor Village นะคะเขาก็จะมีเกมให้เล่นมี activity ต่างๆข้างในค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม โอเคค่ะ
จากเมื่อกี้นะคะที่พวกเราพาไปเล่นเกมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วมาชมการแข่งขันกันต่อค่ะ ตอนนี้แอร์อยู่ในที่ Panorama Lounge ต้องมีบัตรใบนี้นะคะ ถึงจะเข้าได้แล้วเขาก็จะให้ wristband ค่ะ จากตรงนี้นะคะจะสามารถเห็นกรีนหลุม สิบแปด แล้วก็กรีนซ้อมพัตต์ด้วย
วันนี้ขอบคุณโปรแอร์นะคะ แล้วก็โปรเชอรี่มาก ๆ เลยค่ะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการแข่งขันกอล์ฟนะคะกับพวกเราการแข่งขันยังคงดำเนินต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
มาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราทั้งสามคนต้องขอตัวไปชมการแข่งขันกันต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับงาน Honda LPGA ที่เต้าเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ทั้งสนุกและได้ความรู้กันมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบกีฬากอล์ฟบอกเลยว่าต้องลองมาสักครั้งหนึ่งค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเต้าขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย